จ้า
ยา
จ้าหลานเอายาไปให้ยายหลอดไป ถือมาเด้อหมวยมาแล้วหมวย
หอย
หมวยมาแล้ว
หอย
เออเออหอย <laughs> อืมหลานเอายาให้ยายหลอดเด้อ
หอย
มาเร็ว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 ย่าง ย่างเร็ว ป้ามาเร็วเร็วเร็วป้า
ไปแล้ว
<laughs> ป้าหาหลอดเร็วเร็วหลอดถ่ายกินยาเร็ว <coughs> หายายหลอดเด้อ ป้า เร็วป้าพาน้องมาเร็ว เอ้ยหลอดเอายา
ฟานอมา
เออ เร็ว
ไอ้หมวย
อีหมอย <laughs> ฟ้า ฟ้าเอิ้นฟ้าเร็วฟ้ามาเร็ว
ฮะ
ฟ้าเอิ้นฟ้ามาไปหุ่นยายหลอดถ่ายกินยาแล้วเอายาไปให้ยายหลอดเด้อ ฟ้า ไปเอายาไปให้หลอดฟ้ามาน่ะฟ้า
มา
ไปปลาย่างหายายหลอดเด้อ น้ำ
น้องป๋า
พุ่นย่างไป พุ่นหายายหลอดไป
คน
เออ
คน
เออฮ้อนอย่าไปไกลมันมันสิ ดาดมือถอยเสีย
เสีย
เสียพุ่นเอายาไปยายหลอดไป
ตอนนั้นแม่อยู่โรงพยาบาล
ย่างไป
ตอนนั้นแม่อยู่โรงพยาบาลผมจำได้อยู่
เอายาไปให้ยายหลอดเด้อ
ไอ้จังมาให้ไม่ใช่หลอด
ยาหับเอา หับเอาน้ำหลาน
แหม่บักลา
หลาเก่ง
ถุงยาบักไงพายมามันหนักอยู่ตัวเนี่ยจังไดให้มันถือ
เอามาเป็นบ่หนักแล้ว
เอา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 
ไว้ไว้แม่พี่ปูสาดกัน หลานนั่งสาดบ่ เอาน้ำเอาน้ำให้ยายหลอดเร็ว อาทิตย์นี่น้ำเอาน้ำให้ยายหลอดแต่ น้ำให้ยายหลอดกินยาเด้อ
แม่ซี่
เอามาพี่มา
พวกหลายเครื่อง
บักหลาย
ห้องผมมาหลายปานนี้ดอก
เอามาเอายามาให้สิเด้อ
ไม่น่า อาจารย์เอื้อน
ยา มาให้ไหนยายหลอดกินยา หลากินยาบ่ มานี่ให้ยายหลอดกินมาให้ยายหลอดกิน มาอย่างที่ให้ยายหลอดกิน ให้หลอดกินบักหลามานั่งแล้วบักหลามานั่งเร็ว
อาจารย์สิบ่ว่า
เรา
บักหลาเมียบ่
มา
บ่บักหลาบ่เมียหลาเอาน้ำไปให้ยายหลอดเร็ว เนี่ยน้ำเอาน้ำไปให้ยายหลอดเด้อ อืมเอาน้ำให้ยายหลอดถือไว้เด้อหลอดกินยาเด้อโอ้น้ำเอาออกเบิ่งเอาน้ำออกไป เบิ่งเอาถิ่มเบิ่งเอาถิ่มใช้ไฟหุ่นไปเอาน้ำให้ยายหลอดไปหลาคนเก่ง ครับบักหลามาเก่งค่ะ
ไฟไฟมันสิไปลุมใส่กองไฟว่า